ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล 51 ยังไม่ทันทำอะไรก็มีทรัพย์มาประเคนให้ถึงที่บลูเบล ทั่วทั้งสมาคมนักปรุงโอสถกลับกลายเป็นนิ่งเงียบงันไปพักใหญ่ เย่หยุนซีนั่งไขว่ห้างโยนตราสัญลักษณ์เตาหลอมสีเงินเล่นอย่างสบายใจ สายตาจับจ้องพนักงานสาวและพวกเซียวเหอสลับกัน ท่านประมุขเซียวเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในสมาคมของพวกเรา ดังนั้นได้โปรดอย่าได้เข้ามาแทรกแซง เป็นพนักงานสาวเสี่ยวหญิงที่เปิดฉากกล่าวด้วยเสียงเรียบนิ่ง เฉยชา เซียวเหอหนังหน้ากระตุกถี่ยิบเพราะนี่ไม่ต่างอะไรจากการด่าว่ามันกำลังสอดเรื่องของชาวบ้าน เสี่ยวหญิงเจ้าเป็นเพียงพนักงานต้อนรับผู้ต่ำต้อย กล้าดีอย่างไรถึงพูดเช่นนี้กับพวกเราหมาเซียนกล่าวโต้อย่างเดือดดาล ตัวมันเป็นถึงนักปรุงโอสถระดับแก่นแท้มีหรือจะยอมปล่อยให้พนักงานหญิงผู้หนึ่งวางอำนาจใส่ โอ้ เจ้าสูงส่งขนาดนั้นเลยหรืออย่างไร หลังสิ้นสุดคำกล่าวของหมาเซียน น้ำเสียงชราภาพแต่กลับทรงพลังอำนาจสายหนึ่งก็พลันดังขึ้นมา คาราวะท่านประธาน ทุกคนในสมาคมรีบหันหน้าไปทางชั้นสองและทำความเคารพพร้อมกัน จะมีก็เพียงหมาเซียนและเซียวเหอเท่านั้นที่อกสั่นขวัญแขวนไม่กล้าขยับแม้แต่ครึ่งก้าว ใบหน้าแตกตื่นราวกับเห็นโลกกำลังจะวินาศสิ้น พวกมันคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าประธานสมาคมจะถึงกับออกหน้าด้วยตนเองเพียงเพราะเรื่องเล็กๆเช่นนี้ หมาเซียนและบุตรชายใช้อำนาจในทางมิชอบหลายหน ทั้งยังไม่สำนึกผิดปลดจากตำแหน่งนักปรุงโอสถของสมาคมทันที ส่วนประมุขเซียวเห็นแก่ที่ท่านยังไม่ลงมือข้าจะปล่อยไปก่อนก็แล้วกัน แต่เรื่องความร่วมมือระหว่างสมาคมนักปรุงโอสถกับนิกายเทพสุริยันข้าคงขอพิจารณาใหม่ เปรี้ยง ราวกับทันสวรรค์ผ่าลงมากลางใจ หมาเซียนล้มทั้งยืนดวงตาเหม่อลอยประดุจร่างไร้วิญญาณ ทางฝั่งของเซียวเหอก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ใบหน้าเขียวคล้ำดวงตาหม่นแสงลงอย่างเห็นได้ชัด เพียงเพราะนักปรุงโอสถระดับปรมาจารย์ผู้หนึ่ง ท่านถึงกับไม่แยแสความสัมพันธ์ระหว่างขุมกำลังเลยงั้นหรือ เซียวเหอตะโกนถาม สมาคมนักปรุงโอสถของพวกเราวางตัวเป็นกลาง ทั้งยังทำประโยชน์มหาศาลให้กับทุกประเทศในดินแดนแห่งนี้ ความสัมพันธ์อะไรนั่นถ้ามีมันก็ดี แต่ถ้าไม่มีพวกเราก็มิได้เสียหายอะไร สุดท้ายข้าขอบอกประมุขเซียวตรงๆว่าใช่ สมาคมนักปรุงโอสถของเราให้ความสำคัญกับเด็กคนนี้มากกว่านิกายของท่านจริงๆ หลังได้สดับฟังวาจาอันแสนจะเรียบนิ่ง ทั้งเซียวเหอและหมาเซียนถึงกับกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ หัวใจเต้นระรัวด้วยหวาดหวั่นเท่าหากนิกายเทพสุริยันรู้เรื่องในวันนี้ มีหวังตระกูลหมาและตระกูลเซียวได้ถึงจุดจบเป็นแน่แท้ บัดซบ ข้าไม่น่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนมากับเจ้าเดรัจฉานนี่เลยจริงๆ ก่นด่าพวกหมาเซียนในใจอยู่ครู่หนึ่ง เซียวเหอรีบหันไปยังชั้นสองของสมาคมพร้อมทั้งผสานมือคาราวะอย่างสุภาพ ท่านประธานสมาคมฟ้านเจี้ยนเรื่องในวันนี้เป็นข้าที่ผิดเอง หากท่านอยากให้ชดเชยอย่างไรได้โปรดเอ่ยมา แต่ข้าขอร้องอย่าได้ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองขุมกำลังเลยนะขอรับ ไม่เช่นนั้นตระกูลเซียวของข้าได้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแน่ โอ้ประมุขเซียวช่างเปลี่ยนอารมณ์เร็วดีแท้ แต่คนที่ท่านควรชดเชยให้ไม่ใช่ทางสมาคมหรอกนะ แต่เป็นเด็กคนนั้น เมื่อได้สดับฟังสีหน้าของเซียวเหอที่เมื่อครู่ดูอ่อนโยนพลันกลายเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในทันที เพราะมันรู้ดีถึงจุดประสงค์ของอีกฝ่าย สหายน้อยเจ้าอยากให้ข้าชดเชยเช่นไร หันขวับไปหาเย่หยุนซีซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกล เซียวเหอกล้ำกลืนเอ่ยถามอย่างสุภาพ ไม่กล้าเสียมารยาทเลยสักนิด เย่หยุนซีผุดรอยยิ้มราวกับรอเวลานี้มานานอย่างไรอย่างนั้น เห็นแก่ความจริงใจของท่านแค่เหมาสมุนไพรระดับ10 ปีกับ100 ปีทั้งหมดในสมาคมให้ข้าก็พอ อึก ทั้งหมาเซียนกับเซียวเหอแทบกระอักเลือด มารดาเจ้าเถอะ นี่มันปล้นกันชัดๆสมุนไพรระดับ10 ปีและ100 ปีของสมาคมมีค่าเทียบเท่ากับสมบัติ8ส่วนของตระกูลเซียวเชียวนะ เท่าหากตระกูลเซียวสูญเสียสมบัติมากมายขนาดนี้ในเสี้ยวพริบตา มีหวังได้ขัดสนจนมิอาจดำรงความเป็นตระกูลใหญ่ของนิกายเทพสุริยันได้แน่ อาแฮมเห็นแก่ที่พวกเรารู้จักกันมานานข้าอนุญาตให้ประมุขเซียวผ่อนชำระ10 งวดได้นะขณะที่เซียวเหอกำลังตัดสินใจซุ้มเสียงชราภาพก็ดังขึ้นอีกคราเพื่อเสนอแนะแนวทาง ตกลงเอาตามที่ท่านว่ามาขอรับมีอาจถอยหลังเซียวเหอได้แต่กัดฟันยอมรับข้อเสนอของอีกฝ่ายในใจรู้สึกคลั่งแค้นสองพ่อลูกตระกูลมาเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้ตนต้องพบเจอกับเรื่องเลวร้าย บัดซบหากไม่ใช่เพราะเจ้ามีความสามารถปรุงโอสถเจ้าไม่ตายดีแน่ มันหันไปมองทั้งสองแล้วก่นด่าในใจอีกครั้งถ้าไม่ใช่เพราะหมาเซียนยังมีประโยชน์อยู่บ้างเซียวเหอคงทุบตีมันจนตายเพื่อระบายอารมณ์ไปนานแล้ว ฮอฮอฮอถ้างั้นเสี่ยวหญิงมาหยิบสัญญาโลหิตที่ห้องเราผู้เฒ่าไปให้ประมุขเซียวประทับ รับทราบแล้วเจ้าค่ะย่อกายคาราวะจากนั้นพนักงานสาวเซียวหญิงรีบวิ่งขึ้นไปบนชั้นสองในทันทีก่อนจะวิ่งกลับมาแล้วยื่นสัญญาโลหิตให้กับคู่กรณีหรือก็คือเซียวเหอ กลืนน้ำลายลงคอหนึ่งครั้งแต่ถึงกระนั้นประมุขตระกูลเซียวก็ยังยอมประทับตราแต่โดยดีแถมยังบีบบังคับให้หมาเซียนประทับตราร่วมกันเพราะเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นจากบุตรของหมาเซียนดังนั้นมีหรือที่เซียวเหอจะยินยอมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแล้วปล่อยให้พวกหมาเซียนลอยตัวอยู่เหนือปัญหา ทางฝั่งเย่หยุนซีและหยุนฉางเยว่เมื่อเห็นภาพนี้ก็เผยรอยยิ้มออกมาพวกเขาช่างโชคดีนักยังไม่ทันทำอะไรก็มีทรัพย์มาประเคนให้ถึงที่555เพียงเท่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องเม็ดยาของเหล่าทหารที่เขตชายแดนแล้วเด็กหนุ่มพูดอย่างอารมณ์ดีในใจ52เปลี่ยนแผนการบลูเบลหลังทำพันธสัญญาโลหิตเสร็จสิ้นเซียวเหอก็ลากตัวสองพ่อลูกตระกูลมาออกจากสมาคมนักปรุงโอสถด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวสุดจะอย่าง ส่วนทางฝั่งของเย่หยุนซีบัดนี้กำลังนั่งรอพนักงานจัดเตรียมสมุนไพร10 ปีและสมุนไพร100 ปีให้แถมยังใช้โอกาสนี้ขายโอสถระดับแก่นแท้จำนวนมากที่เขาหลอมสร้างขณะฝึกฝน นี่สามีเท่าหากการแข่งขันสิ้นสุดลงการใช้ชีวิตอย่างสงบแล้วปรุงโอสถขายก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะว่าไหมระหว่างรอหยุนฉางเยว่เอนศีรษะซบลงที่ไหล่ของเด็กหนุ่มพลางกล่าวถามอย่างขบขัน เป็นความคิดที่ดีอยู่เหมือนกันแต่ข้าอยากพาท่านไปท่องเที่ยวอย่างอิสระมากกว่าหลังพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งเย่หยุนซีจึงเอ่ยปากตอบกลับถึงแม้เซียนกระบี่เมาไม้ผู้เป็นอาจารย์จะเคยบอกว่าการเป็นอิสระนั้นยากแต่ตัวเขาก็อยากลองดูสักตั้ง ขออภัยที่ทำให้ทั้งสองท่านรอนานหลังจากบทสนทนาของสามีภรรยาดำเนินไปได้สักพักพนักงานสาวคนเดิมก็เดินเข้ามาพร้อมกับถุงเก็บของจำนวน3ถุงที่วางเรียงรายอยู่บนถาด ถุงเก็บของ3ถุงนี้แบ่งเป็นถุงเก็บสมุนไพร10 ปีถุงเก็บสมุนไพร100 ปีและถุงเก็บเงินที่ได้จากการขายโอสถจำนวนมาก ซึ่งจากการคำนวณโอสถระดับแก่นแท้ความบริสุทธิ์เต็ม10 ส่วน 1 เม็ดมีมูลค่า 5,000 เหรียญปราณท่านขายทั้งหมด500 เม็ดจะมีมูลค่าเท่ากับ 2,500,000 เหรียญปราณเสี่ยวหญิงยื่นถาดให้พร้อมทั้งเอ่ยปากอธิบายรายละเอียดอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ขอบคุณมากพี่สาวตอนนี้พวกตัวปัญหาไปกันหมดแล้วไม่จำเป็นต้องมากพิธีไปหรอกเย่หยุนซีกล่าวพลางยื่นมือหยิบถุงเก็บของจากถาดด้วยความยินดี คิกถ้างั้นหากมีอะไรให้ช่วยเหลือก็มาหาพี่สาวที่นี่ได้เลยนะเสี่ยวหญิงป้องปากหัวเราะก่อนจะขอตัวกลับไปทำงาน ฝ่ายเย่หยุนซีและหยุนฉางเยว่เมื่อได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมดแล้วพวกเขาก็หันหลังเดินออกจากสมาคมนักปรุงโอสถไปในทันที แต่หลังจากที่ออกมาได้สักระยะทั้งสองก็สัมผัสถึงคนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังสะกดรอยตามอยู่ห่างๆน่าจะเป็นคนของตาเฒ่าตระกูลเซียวอะไรนั่นที่รักดูเหมือนพวกเราต้องเข้าวังก่อนกำหนดเสียแล้วเพื่อขจัดตัวน่ารำคาญเหล่านี้ เย่หยุนซีตัดสินใจเปลี่ยนแผนการอย่างฉับพลันหากถูกตามเช่นนี้ตลอด5 วันสำหรับเขามันน่ารำคาญเกินไปและทางออกที่ง่ายดายที่สุดก็คือการใช้อำนาจของราชวงศ์มาเป็นโล่คุ้มกัน ตกลงตามนั้นหยุนฉางเยว่มิได้คัดค้านทั้งสองจึงเปลี่ยนเส้นทางตรงไปยังประตูของพระราชวังในทันทีก่อนที่จะโชว์ป้ายประจำตัวองค์หญิงให้ทหารตรวจและเดินเข้าไปภายใต้การต้อนรับประดุจผู้สูงส่ง ภาพนี้ทำเอาเหล่าผู้สะกดรอยตามงุนงงหลังจากนั้นไม่นาน ใบหน้าของพวกมันก็ซีดขาวราวกับเข้าใจอะไรบางอย่าง ถ้าถึงกับเป็นคนสำคัญของราชวงศ์ถ้าท่านประมุขอยากให้ตระกูลเซียวสูญสิ้นหรืออย่างไรถึงได้ออกคำสั่งให้พวกเราลอบสังหารทั้งสองคนนี้รู้สึกหวาดกลัวสุดขีดหนึ่งในผู้สะกดรอยตามกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ลูกพี่พวกเราจะเอาอย่างไรดีขอรับชายอีกคนเอ่ยถาม ชายผู้เป็นหัวหน้าส่ายศีรษะจะทำอะไรได้อีกและนอกจากไปรายงานงานท่านประมุขว่าคนสองคนนี้ไม่ควรเข้าใกล้ พูดจบพวกมันก็รีบหันหลังกลับตระกูลเซียวอย่างฉับไวภารกิจรนหาที่ตายเช่นนี้ต่อให้มีสักร้อยชีวิตพวกมันก็ไม่กล้าทำ ตัดกลับมาทางฝั่งของเย่หยุนซีและหยุนฉางเยโว่กันบ้างหลังจากที่พวกเขาเข้ามาในวังก็ถูกองค์จักรพรรดิสั่งให้เข้าพบณโถงบัลลังก์ในทันที ทั้งสองจึงใช้โอกาสนี้แจ้งข่าวเกี่ยวกับสงครามที่เขตชายแดนประจิมให้ทั้งองค์จักรพรรดิและเหล่าขุนนางได้รับทราบโดยทั่วกันซึ่งมันสร้างความสะเทือนขวัญจนเกิดเสียงฮือฮาดังขึ้นไม่ขาดสาย ดีดีมากนี่เป็นข่าวดีของจักรวรรดิในรอบ20 ปีเลยก็ว่าได้จักรพรรดิหยุนหัวเราะสะใจจากนั้นเหลือบสายตามองขันทีซางซึ่งยืนอยู่ข้างๆบัลลังก์ ขันทีซางนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับผู้พิทักษ์เย่เทียนบอกให้เขาเตรียมออกเดินทางไปเขตชายแดนประจิมพร้อมกับเด็กสองคนนี้ในอีก7 วัน รับบัญชาฝ่าบาทขันทีซางผสานมือโค้งศีรษะคาราวะก่อนจะเดินออกจากโถงบัลลังก์ไปทำตามคำสั่งของผู้เป็นนาย จักรพรรดิหยุนจึงได้ถือโอกาสยกเลิกการประชุมขุนนางในวันนี้และสั่งให้ทุกคนยกเว้นเย่หยุนซีกับหยุนฉางเยว่แยกย้ายกันออกไป เจ้าลูกเขยพวกเราไม่ได้พบเจอกันนานมากเลยนะจักรพรรดิหยุนเอ่ยปากทักทายหลังจากในห้องไร้ซึ่งคนแปลกหน้า ขอรับกระหม่อมไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ประมาณ3 ปีได้เย่หยุนซีโค้งศีรษะอย่างนอบน้อมก่อนตอบกลับอย่างฉับไวเขาเคยพบองค์จักรพรรดิครั้งล่าสุดก็คือในวันปลุกพลัง ถึงกับยังจำได้แต่เจ้าดูเปลี่ยนไปจากตอนนั้นมากจักรพรรดิหยุนเอ่ยขณะชำเลืองสายตาสำรวจร่างกายอันแข็งแกร่งของเด็กหนุ่ม เย่หยุนซีนิ่งอึ้งก่อนที่เขาจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไม่ปิดบังองค์จักรพรรดิสาเหตุที่กระหม่อมเปลี่ยนไปขนาดนี้ก็เพราะจิตอสูรของกระหม่อมตื่นขึ้นในวันรับราชโองการ จักรพรรดิหยุนตกตะลึงจนดวงตาเบิกกว้างแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังกลับมาสงบได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจสายตาเหลือบมองไปที่บุตรสาวอย่างหยุนฉางเยว่ซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาทำท่าทางเขินอายนับตั้งแต่จบการรายงานข่าว อาแฮมเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องมงคลของเจ้าในฐานะพ่อตาก็สมควรมอบของขวัญแสดงความยินดีสิ้นสุดวาจานี้ป้ายทองคำลวดลายหงส์ก็ลอยมาอยู่เบื้องหน้าของเย่หยุนซีในชั่วพริบตา สองสามีภรรยาเมื่อเห็นป้ายนี้ก็ถึงกับอึ้งจนต้องอ้าปากค้างไปตามๆกันเพราะมันคือบัตรผ่านสำหรับเข้าคลังสมบัติของราชวงศ์ พวกเจ้าสามารถเลือกสมบัติจากในคลังไปได้คนละ3 ชิ้นจักรพรรดิหยุนยกยิ้มพลางกล่าวราวกับมันไม่ได้มากมายอะไร 53 สมบัติประเภทมิติที่พังทลายบลูเบลสดับรับฟังคำเอื้อนเอ่ยของจักรพรรดิหยุนผู้ซึ่งเป็นบิดาบุตรสาวอย่างหยุนฉางเยว่ถึงกับดวงตาเบิกกว้างทั้งยังกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ต้องบอกก่อนนะว่าคลังสมบัติของราชวงศ์ล้วนแต่เก็บสิ่งของล้ำค่าเอาไว้และส่วนใหญ่เป็นถึงระดับดินกับระดับฟ้าซึ่งถือว่าเป็นสมบัติระดับสูงสุดในดินแดนแห่งนี้ อะไรพวกเจ้าไม่อยากได้ของขวัญที่พ่อให้งั้นหรือมองเห็นเด็กๆกำลังอึ้งจักรพรรดิหยุนจึงเอ่ยถามขึ้นในทันที หยุนฉางเยว่และเย่หยุนซีหันมองหน้ากันอยู่ครู่ครู่หนึ่งก่อนจะผสานมือคาราวะด้วยความซาบซึ้งใจ พวกเราพร้อมน้อมรับไว้ขอรับเจ้าค่ะทั้งสองกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน555มันต้องอย่างนั้นสิเอาละเยโว่พาว่าที่สามีลูกไปเลือกสมบัติและพักผ่อนเถอะเดินทางกันมานานคงจะอ่อนเพลียน่าดูจักรพรรดิหยุนกล่าวพลางเผยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจ หยุนฉางเยว่และเย่หยุนซีจึงได้ผสานมือคาราวะอีกคราก่อนจะเดินออกจากโถงบัลลังก์ไปยังคลังสมบัติซึ่งอยู่ทางทิศเหนือแถมมีทหารเฝ้าคุ้มกันแน่นหนา องค์จักรพรรดิมีพระบัญชาให้พวกเรามาเลือกสมบัติ3ชิ้นจากคลังยื่นป้ายทองให้ทหารตรวจทานจากนั้นทั้งสองคนยืนรอตาปริบๆอยู่ครู่ใหญ่ เชิญขอรับทหารสองคนเปิดประตูให้หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้นหยุนฉางเยว่จึงรีบคว้ามือสามีหนุ่มและพาเดินเข้าไปด้านในโดยไม่รอช้า เฮ้เฮ้ที่รักใจเย็นใจเย็นคลังสมบัติมันไม่หนีพวกเราไปไหนหรอกน่ามองความตื่นเต้นในแววตาของภรรยาสาวเย่หยุนซีอดไม่ได้ที่จะหยอกเย้าเสียเล็กน้อยพอเป็นพิธี ก็มีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่ไม่ตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้หยุนฉางเยว่ทำท่าทางแง่งอนใส่ถึงแม้นางจะมีฐานะเป็นองค์หญิงแต่นี่คือครั้งแรกเลยที่นางจะได้เข้าคลังสมบัติ เอาละละไม่หยอกท่านแล้วไปเลือกของเธอข้าเองก็จะเลือกเช่นกันเย่หยุนซียกมือลูบเส้นผมสีเงินของโฉมสครานอย่างอ่อนโยนก่อนจะปล่อยให้นางเดินสำรวจตามใจ หลังจากเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เย่หยุนซีก็ได้ทำการกระตุ้นพันธสัญญาโลหิตสถิตร่างเพื่อส่งสัญญาณให้กับราชสีห์ทองคำสามตา เสี่ยวจินคงต้องรบกวนเจ้าแล้วช่วยข้าเลือกสมบัติในห้องนี้ที อ้าวเสียงร้องของเสี่ยวจินดังขึ้นในหัวของเย่หยุนซีเป็นสัญญาณตอบรับดวงตาสีดำกลับกลายเป็นสีทองอร่ามชั่วขณะ ภายใต้ความสามารถนี้เย่หยุนซีสามารถมองเห็นออร่าของสมบัติทุกชิ้นในคลัง เจอแล้วแล้วเด็กหนุ่มเผยรอยยิ้มบางจากนั้นเดินตรงไปยังบริเวณที่มีออร่าหนาแน่นที่สุดซึ่งสิ่งที่เขาพบก็คือคันศรสีแดงฉานลวดลายวิจิตรงดงามดูแล้วทรงพลานุภาพเป็นอย่างยิ่ง เฮ้อข้าไม่มีทักษะยิงธนูเสียด้วยสิช่างเถอะเธอเก็บไปก่อนแล้วกัน เด็กหนุ่มเก็บคันศรใส่ถุงเก็บของก่อนจะสาวเท้าก้าวไปตรงบริเวณที่มีออร่าหนาแน่นรองลงมาซึ่งครานี้สมบัติที่เขาพบเจอมีถึง2อย่างหนึ่งคือโอสถระดับกษัตริย์ส่วนอีกอย่างคือลูกแก้วประหลาดที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว ว่าเย่หยุนซีเก็บโอสถระดับกษัตริย์เข้ามิติก่อนจะหยิบเอาลูกแก้วมาพิจารณาอยู่พักใหญ่ แล้วมันใช้งานอย่างไรกันละเนี้ยเด็กหนุ่มบ่นพึมพำด้วยความสงสัย มันคือสมบัติประเภทมิติที่พังทลายไปแล้วแต่ถ้าหากเจ้าอยากได้ข้าจะซ้อมมันให้ไม่ปล่อยให้เด็กหนุ่มเกิดความสงสัยนานเกินไปเทพธิดาเซียนเหยาจึงเอ่ยปากตอบคำถาม สมบัติประเภทมิติข้ามีมิติเก็บของไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วจะเอาไปทำอะไรกัน เฮ้อเด็กน้อยเจ้ายังไม่เข้าใจถึงความต่างมิติเก็บของถึงแม้จะเลิศล้ำแต่ก็ใส่ได้เฉพาะสิ่งที่ไม่มีชีวิตส่วนสมบัติประเภทมิติที่เจ้าถืออยู่มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำสิ่งมีชีวิตเข้าไปอาศัยด้านในได้เทพธิดาเซียนเหยาอธิบายอย่างกระจ่างชัด ถึงแม้ในอนาคตเด็กหนุ่มจะได้ถือครองสุดยอดสมบัติประเภทมิติอย่างหอคอยหยินหยางก็ตามแต่นางก็ค่อนข้างสนับสนุนเขาให้เลือกสมบัติชิ้นนี้เพราะมันมีมูลค่าสูงสุดแถมยังใช้หลบหนียามฉุกเฉินได้ในระหว่างที่ตบะยังไม่ไปถึงระดับเซียน เย่หยุนซีเมื่อได้ยินสรรพคุณของลูกแก้วในมือก็ถึงกับดวงตาลุกวาวพระเจ้ามันถึงกับเป็นสมบัติที่วิเศษที่สุดของที่นี่ ถ้าท่านเทพธิดาต้องใช้เวลาซ่อมมันนานหรือไม่ขอรับ ดูจากสภาพความเสียหายคงต้องใช้เวลายาวนานถึง 3-5 ปีนางตอบกลับหลังจากที่คำนวณทุกสิ่งอย่างสมบัติประเภทมิติคือสมบัติที่หายากบวกกับเซียนเหยาไม่มีคุณสมบัติพลังธาตุมิติจึงทำให้การซ่อมแซมค่อนข้างช้า ตกลงตามนั้นขอรับคงต้องรบกวนท่านเทพธิดาแล้วพูดจบลูกแก้วในมือของเย่หยุนซีก็หายวับไปในเสี้ยวพริบตาเด็กหนุ่มจึงหันหน้าไปหาผู้เป็นภรรยาซึ่งบัดนี้กำลังยืนนิ่งจับจ้องกู่ฉินสีฟ้าครามลวดลายเมฆาสีขาว ถือที่รักท่านชอบเล่นดนตรีด้วยหรือถึงได้ดูสนใจกู่ฉินระดับฟ้าชิ้นนี้นะเด็กหนุ่มเอ่ยถามหลังจากเดินเข้าไปใกล้ หยุนฉางเยว่ส่ายศีรษะอย่างฉับไวตัวข้ารับกระบี่เมฆาระดับฟ้ากับสมบัติป้องกันระดับฟ้ามาแล้วส่วนกู่ฉินชิ้นนี้ข้าจะเอาไปให้หลิงจีต่างหากเพราะมันดูเหมาะกับนางดี โอ้ท่านถึงกับห่วงใยนางเช่นนี้คิกแน่นอนสิถึงอย่างไรนางก็เป็นแนวร่วมของข้าในการสยบเจ้าเก็บกู่ฉินเข้าถุงเก็บของหยุนฉางเยว่ป้องปากหัวเราะอย่างขบขัน เด็กหนุ่มรวบเอวนางมาแนบกายโดยพลัน จากนั้นกระซิบข้างหูเบาๆ หาเรื่องใส่ตัวเปล่าๆต่อให้ท่านกับเสี่ยวหลิงร่วมมือกันก็หยุดข้าไม่ได้หรอก เรื่องนี้ท่านน่าจะรู้ดีแก่ใจ หยุนฉางเยว่พองแก้มใส่ ไม่ลองแล้วว่าจะรู้ได้อย่างไรแต่หากพวกข้าสยบเจ้าไม่ได้จริงๆข้าก็แค่หาแนวร่วมที่ดีมาเพิ่มก็เท่านั้น หืม ท่านพูดเช่นนี้ออกมาได้อย่างไรกัน ท่านไม่หึงหวงข้าสักนิดเลยงั้นหรือ เย่หยุนซีอดสงสัยไม่ได้ คิดข้าจะหึงหวงทำไมบุรุษหน้าตาหล่อเหลามากพรสวรรค์และมากความสามารถเช่นเจ้าในอนาคตย่อมมีสตรีมาติดพันเป็นเรื่องธรรมดา หยุนซีตัวข้านะขอเพียงสตรีที่เจ้าพามาไม่ทำให้ครอบครัวของพวกเราแตกหักวุ่นวายเท่านั้นก็เป็นพอ หยุนฉางเยว่เผยรอยยิ้มพลางมองหน้าสามี เย่หยุนซีพยักหน้าตอบกลับก่อนจะก้มลงประทับริมฝีปากกับโฉมสครานอย่างรักใคร่ และเมื่อเวลาผ่านไปครู่ใหญ่ทั้งสองก็จับมือกันเดินออกจากคลังสมบัติภายใต้สายตาอิจฉาของเหล่าทหารเฝ้ายาม เวทคัมทูโนเวล 54 ผ่าหิน บลูเบล หลังออกมาจากคลังสมบัติเย่หยุนซีและหยุนฉางเยว่ใช้เวลานอนพักผ่อนอยู่ในตำหนักจนถึงช่วงค่ำซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ข่าวสารเรื่องสงครามณเขตชายแดนประจิมแพร่สะพัดไปทั่วทั้งจักรวรรดิเมฆคราม ไม่ว่าเหล่าประชาชนหรือขุนนางต่างเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นตะลึงและคนยินดี เพราะนี่คือชัยชนะที่งดงามที่สุดในสายตาของพวกเขา และเป็นเรื่องราวที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ 555 ป่านนี้พวกอาณาจักรมังกรสีชาติคงอับอายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้วกระมัง 555 ใช่ข้าละสใจจริงๆที่พวกมันพ่ายแพ้ย่อยยับไม่มีชิ้นดี ท่านแม่ทัพประจิมองค์ชายสามและองค์หญิงช่างปรีชาสามารถยิ่งมา พวกเราดื่มให้กับทั้งสามท่าน หลากหลายความคิดเห็นเป็นไปในแนวทางเดียวกัน เย่ชิงหยางหยุนฉางตงและหยุนฉางเยว่ต่างได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากประชาชนอย่างล้นหลาม สมฐานะของผู้นำทัพออกศึกสงครามครานี้ ตัดกลับมาทางฝั่งเย่หยุนซีหลังจากนอนหลับไหลอยู่นานในที่สุดเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับภรรยาอันเป็นที่รัก หากยังง่วงอยู่ท่านสามารถหลับต่อได้เลยนะ เย่หยุนซีกล่าวพลางลูบเส้นผมสีเงินของหงสาวอย่างอ่อนโยนและเบามือ ไม่ละข้าอยากดูเจ้าผ่าหินพวกนั้นแล้ว หยุนฉางเยว่ชันกายขึ้นนั่งพลางกล่าว 555 ได้งั้นเรามาลองผ่าดูกัน พูดจบ เด็กหนุ่มก็คลานลงจากเตียงที่แสนหรูหรานั้น พร้อมทั้งนำหินปริศนาขนาดใหญ่ที่เหลืออีก10ก้อนออกมาวางเรียงรายและเริ่มผ่ามันภายใต้การจับจ้องของภรรยาสาว ซึ่งสิ่งที่เขาได้รับหลังจากผ่าหิน5ก้อนแรกล้วนแต่ก้อนหยกสีดำปริศนา สามีหยกพวกนี้มันคืออะไรงั้นหรือ หลังจากเพ่งพิจารณาอยู่นานหยุนฉางเยว่จึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย เย่หยุนซีผู้เป็นสามีนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ เพราะตัวเขากำลังไถ่ถามเทพธิดาเซียนเหยาถึงความสามารถของสมบัติชิ้นนี้ เด็กน้อยนี่คือหยกมิติดารามีไว้สำหรับทำอุปกรณ์เก็บของชั้นสูงอย่างเช่นแหวนมิติอะไรทำนองนั้น แต่ทว่าคนที่สร้างมันได้มีเพียงระดับเซียนขึ้นไป เทพธิดาเซียนเหยาอธิบายทันทีเมื่อได้ยินคำถาม ของล้ำค่าอีกแล้วพวกจักรวรรดินภากระจ่างช่างร่ำรวยยิ่งนักที่ถึงขนาดนำสมบัติแบบนี้มาไว้ในหินเสี่ยงทาย เย่หยุนซีบ่นพึมพำในใจ แต่ข้าว่าอีกฝ่ายใช้ประโยชน์จากมันไม่เป็นมากกว่า หรือก็คือในสายตาของเขาหยกพวกนี้เป็นเพียงแค่ของไร้ค่า เทพธิดาเซียนเหยากล่าวขัดขึ้นมา ต้องไม่ลืมว่าดินแดนแห่งนี้ไม่มีเซียนดังนั้นคนที่สามารถประดิษฐ์หยกมิติดาราให้เป็นอุปกรณ์เก็บของได้จึงไม่มีอยู่เช่นกัน มันจึงไม่แปลกเลยที่ทุกคนต่างมองข้ามหยกสีดำเหล่านี้ ท่านเทพธิดาช่วยใช้มันประดิษฐ์แหวนมิติให้ข้าสักสีบวงได้หรือไม่ขอรับ เย่หยุนซีเอ่ยถาม ถึงเจ้ามีมิติเก็บของไร้ขีดจำกัดอยู่แล้ว จะเอาแหวนมิติไปทำอะไรกัน ข้าอยากนำมันไปให้ครอบครัวของข้านะขอรับ เพราะมันดูสะดวกสบายดีกว่าถุงเก็บของเป็นไหนๆ เย่หยุนซีตอบกลับไปตามตรงโดยไม่คิดปิดบัง เฮ้อได้แต่ข้าไม่ทำให้เจ้าฟรีๆหรอกนะเจ้าต้องหมักสุราทิพย์แล้วนำมาให้ข้าเป็นการแลกเปลี่ยน เทพธิดาเซียนเหยายื่นข้อเสนอความคิดนี้ออกไป เพราะเห็นว่าภารกิจนี้ของเย่หยุนซีมันเริ่มล่าช้า ได้แน่นอนขอรับ เผยรอยยิ้มเริงร่าเย่หยุนซีตอบกลับอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะออกจากภวังค์กลับคืนสู่โลกความจริง ซึ่งบัดนี้เพิ่งผ่านไปเพียงไม่กี่ลมหายใจ นี่สามีได้ยินข้าหรือไม่ ทันทีที่ลืมตาเสียงของหยุนฉางเยโว่ก็ดังขึ้นมาโดยฉับพลัน ได้ยินได้ยินหยกห้าก้อนนี้คือสุดยอดของสมบัติล้ำค่าเชียวละอีกไม่นานท่านก็จะรู้เองว่ามันใช้ทำอะไรได้ ตอบคำถามแรกของภรรยาก่อนที่เย่หยุนซีจะเก็บหินหยกทั้งหมดกลับเข้าถุงเก็บของไป ถึงช่างมีลับลมคมในเอาเถอะข้าจะรอดูก็แล้วกันชมสครานยิ้มกล่าวก่อนจะนั่งมองสามีหนุ่มผ่าหินอีกห้าก้อนสุดท้ายเย่หยุนซีสรรสร้างใบมีดน้ำแข็งแล้วค่อยๆกรีดลงไปราวกับกำลังผ่าผลไม้อย่างไรอย่างนั้น ว่าทันทีที่ใบมีดกรีดผ่าจนรอบด้านแสงสว่างสีเงินทอประกายแสงลึกล้ำเด็กหนุ่มค่อยๆเปิดหินที่ถูกผ่าอย่างระมัดระวังสิ่งที่อยู่ด้านในครั้งนี้คือไข่มุกสีม่วงอมดำแผ่ไอพลังอำนาจน่าหวาดสะพรึงยิ่ง มุกร้อยพิษแห่งหยินสำหรับคนอื่นนี่อาจเป็นสิ่งอัปมงคลแต่สำหรับเจ้ามันคือของขวัญฟ้าประทานหากดูดซับมันไอปราณหยินของเจ้าจะเข้มข้นมากขึ้นแอถงยังแฝงไปด้วยพิษร้ายไม่ปล่อยให้เด็กหนุ่มงุนงงนานเกินไปเทพธิดาเซียนเหยาอธิบายอย่างชัดถ้อยชัดคำแล้วมันจะมีอันตรายกับร่างกายหรือรากฐานหรือเปล่าขอรับเย่หยุนซีเอ่ยถาม เหอเจ้ามีทั้งกายศักดิ์สิทธิ์หยินหยางและเส้นลมปราณหยินหยางมันจะไปมีความผิดปกติได้อย่างไรหากจะให้เปรียบเปรยมันก็เหมือนกับเจ้ากินยาบำรุงนั่นแหละนางกล่าว เย่หยุนซีพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนจะเก็บมันเอาไว้ในมิติเก็บของไร้ขีดจำกัดเป็นอย่างดี เอาละอีกสี่อย่างที่เหลือข้าผ่าพร้อมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา พูดจบเด็กหนุ่มก็ลงมือตามที่ได้กล่าวโดยไม่รอช้าหินสี่ก้อนถูกผ่าอย่างง่ายดายสิ่งของด้านในประกอบไปด้วยสี่อย่างคือแก่นอสูรระดับกษัตริย์ไข่ประหลาดลวดลายสายฟ้าโสมราชันระดับ10,000 ปีและกระบี่หักอีกหนึ่งเล่ม เย่หยุนซีและหยุนฉางเยว่เมื่อเห็นภาพนี้ถึงกับนิ่งอึ้งไปตามๆกันแก่นอสูรระดับกษัตริย์และโสมราชัน10,000 ปีแน่นอนมันย่อมล้ำค่าไข่ประหลาดยังถือเป็นปริศนาแต่ไอ้กระบี่หักนี่ไม่ว่าจะดูอย่างไรมันก็คือของที่พังแล้วชัดๆให้ตายเถอะนี่ข้าจะต้องเจอกับสมบัติแปลกๆอีกแล้วใช่ไหม55พญาปักษาอัศนีบาทคุณเผิงบลูเบลเด็กหนุ่มใช้เวลาเพียงพิจารณากระบี่หักๆนั้นอยู่นานด้วยความสงสัยแต่หยุนฉางเยว่ผู้เป็นภรรยากลับให้ความสนใจไข่ลวดลายประหลาดมากกว่า สามีเจ้าว่าไข่ใบนี้มันจะสามารถฟักตัวออกมาได้หรือเปล่าโฉมสครานกล่าวถามหลังจากมองสำรวจมันอยู่ครู่ใหญ่ ไม่รู้สิเดี๋ยวข้าจะลองสำรวจให้ก็แล้วกันพูดจบเด็กหนุ่มเดินไปแตะไข่ปริศนาใบนั้นพร้อมทั้งใส่พลังอย่างที่สุดแสนจะอ่อนโยนเพื่อตรวจสอบสัญญาณชีพภายใน ตึกตึกโอ้ยังคงมีเสียงเต้นของหัวใจแสดงว่ามันยังมีชีวิตอยู่แต่ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันว่ามันจะฟักเมื่อไหร่หลังตรวจสอบอยู่ครู่ใหญ่เย่หยุนซีจึงเอ่ยปากกล่าวออกมา ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเสียงของเทพธิดาเซียนเหยาคนดีคนเดิมก็พลันดังขึ้น มันคือไข่ของพญาปักษาอัศนีบาทคุณเผิงแอและมันเหมาะสมที่จะเป็นสัตว์อสูรคู่พันธะของภรรยาคนนี้ของเจ้า คุณเผิงเย่หยุนซีอุทานในใจเบาๆเพราะเขาไม่รู้จักสัตว์อสูรที่มีนามเช่นนี้ คุณเผิงคือสัตว์อสูรประเภทวิหกที่มีสายเลือดระดับสูงเกือบเทียบเท่ากับฟินิกซ์ทั้งยังชอบกินพลังงานจากสายฟ้าเป็นที่สุดดังนั้นหากเจ้าคิดจะฟักมันจำเป็นต้องใช้พลังสายฟ้าจำนวนมหาศาล หาเย่หยุนซีถึงกับต้องอุทานเมื่อได้ยินคำอธิบายนี้สิ่งมีชีวิตที่กินสายฟ้าเป็นอาหารมีอยู่จริงๆอย่างนั้นหรือแล้วมันหลุดมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างกระบี่หักๆที่เจ้าถืออยู่เล่มนั้นแท้จริงมันก็แค่กระบี่ระดับดินทั่วไปแต่สาเหตุที่เสี่ยวจินเลือกมันให้กับเจ้าก็เพราะมันมีแรงอาฆาตของเทพและปีศาจจำนวนมากแฝงอยู่หรือจะพูดง่ายๆก็คือผู้ถือครองคนก่อนเคยใช้กระบี่เล่มนี้สังหารเทพและมารจำนวนมากเทพธิดาเซียนเหยาไขความกระจ่างให้กับเด็กหนุ่มทุกข้อสงสัย อึกกระบี่ที่มีไว้ใช้สังหารเทพกับปีศาจงั้นหรือ เย่หยุนซีมองกระบี่ในมือด้วยแววตาที่ดูหวาดสะพรึงยิ่งผู้ถือครองคนก่อนจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกันถึงได้ใช้เพียงกระบี่ระดับดินสังหารเผ่าพันธุ์ชั้นสูงเหล่านั้นจนเกิดแรงอาฆาตเช่นนี้ เฮอช่างเถอะเก็บเอาไว้ก่อนก็แล้วกันพูดจบเด็กหนุ่มก็โยนกระบี่หักเล่มนั้นเข้ามิติเก็บของอย่างไม่ใส่ใจพร้อมทั้งหันกลับไปหาภรรยาสาวแล้วเอ่ยปากแนะนำให้นางหยดเลือดทำพันธสัญญาโลหิตสถิติร่างกับไข่ของพญาปักษาอัศนีบาท หยุนฉางเยว่แม้จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรนักแต่เมื่อสามีบอกให้ทำตัวนางก็ยอมทำตามอย่างว่าง่าย วิงทันทีที่โลหิตของหยุนฉางเยว่หยดใส่ไข่ของพญาปักษาอัศนีบาทจู่ๆก็เปล่งประกายแสงสีทองอร่ามข้อมูลและความสามารถของเผ่าพันธุ์คุนเผิงเข้าสู่ห้วงสมองหยุนฉางเยว่ในชั่วพริบตาซึ่งแลกมากับพลังปราณกว่า8ส่วนของนางที่ถูกไข่สูบเอาไป โอ้เจ้าหนูนี่ดูเหมือนจะอดยากมาหลายร้อยปีพอมีพันธสัญญามาต่อชีวิตมันจึงรีบรับไว้เทพธิดาเซียนเหยากล่าวอย่างเรียบนิ่งไร้ซึ่งความแปลกใจ ไข่ใบนี้เห็นได้ชัดว่ามิได้ดูดกลืนสายฟ้ามานานมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ตัวอ่อนด้านในจะหิวโหยและดูดกลืนพลังปราณของหยุนฉางเยว่มาทดแทนทันทีที่ทำพันธสัญญา แอแฮก็ไม่ยมกสามีดูเหมือนข้าจะได้รับโชคครั้งใหญ่เข้าให้แล้วแต่เจ้าเด็กนี่กินจุเกินไปข้าคงต้องฟื้นฟูพลังสักระยะหยิบเม็ดยาฟื้นฟูปราณระดับปรมาจารย์เข้าปากหลังจากนั้นไม่นานนักหงสาวก็เริ่มเข้าสู่ห้วงสมาธิฟื้นฟูพลัง ฝ่ายเย่หยุนซีเมื่อเห็นเช่นนั้นตัวเขาก็รีบเก็บของและเดินไปยังโถงรับแขกของตำหนักมิได้รบกวนภรรยาสาวเลยสักนิด ข้าควรใช้เวลาว่างนี้กลั่นสุราทิพย์หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเด็กหนุ่มจึงตัดสินใจอย่างมาดมั่นเพื่อแหวนมิติจำนวนมากและของรางวัลเขาจะต้องกลั่นสุราทิพย์ออกมาให้ได้หนึ่งชนิดภายใน3วันนี้ เฮอพอนึกถึงสุราใบหน้าอาจารย์ก็ลอยเข้ามาในหัวของข้าทันทีตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหนกันนะแล้วว่าจะกลับมาเมื่อไรกันแม้ปากจะบ่นพึมพำออกมาเช่นนั้นแต่มือของเย่หยุนซีกลับกำลังคัดแยกสมุนไพรที่ต้องใช้อย่างชำนาญยิ่ง และสุราทิพย์ชนิดแรกที่เขาคิดจะกลั่นก็คือสุราที่มีนามว่าจันทรากระจ่างซึ่งมีส่วนผสมจากสมุนไพร100ปีที่ก่อเกิดในน้ำ50ชนิดมีฤทธิ์ส่งเสริมธาตุหยินบำรุงเส้นลมปราณและผิวพรรณดังนั้นมันจึงเหมาะกับสตรีอย่างเทพธิดาเซียนเหยาท่านแม่และภรรยาของเขาเป็นอย่างยิ่ง คิกเจ้าหนูนี่เลือกชนิดสุราได้ดีจริงๆเห็นทีข้าคงต้องให้รางวัลพิเศษกับเขาเสียหน่อยแล้วเทพธิดาเซียนเหยาที่เฝ้ามองเด็กหนุ่มอยู่กล่าวอย่างขบขัน ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองณบริเวณเมืองเมืองหนึ่งใจกลางแดนเซียนกำลังเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่เหล่าผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิไปจนถึงระดับเซียนดินจำนวนมากมายถูกสังหารจนซากศพกองเป็นภูเขาโดยมีชายขี้เมาผู้หนึ่งนั่งดื่มสุราอยู่เหนือกองซากศพนั้น อากอหลี่ไปเจ้าทำเช่นนี้ไปทำไมกันเหตุใดเจ้าถึงหันคมกระบี่ใส่ตระกูลตนเองชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่เค้นเสียงคำรามลั่นทั่วทั้งร่างกายของมันเต็มไปด้วยบาดแผลสาหัสซึ่งเกิดจากปราณกระบี่ ตระกูลเผื่ออย่าพูดให้ข้าขำเลยจะดีกว่าตาแก่หลี่จิงพวกเจ้าขายข้าให้วิหารเทพยุทธ์ข้ายังพอให้อภัยได้แต่ที่พวกเจ้าส่งบิดาและมารดาของข้าไปตายบาปนี้ไม่สมควรได้รับการให้อภัยจริงๆกระดกสุราจากน้ำเต้าหนึ่งอึกหลี่ไปจึงสร้างกระบี่ลมปราณพุ่งเข้าตัดเส้นเอ็นของอีกฝ่ายอย่างโหดเหี้ยมไร้ความปราณี อากรีดร้องสุดเสียงหลี่จิงผู้ซึ่งเป็นประมุขตระกูลหลี่รู้สึกเจ็บปวดทรมานและสิ้นหวังพลังชีวิตของมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆไร้หนทางต่อต้านอีกฝ่าย ลาหลี่ไปเจ้าสังหารข้าไม่ได้ข้าเป็นลุงใหญ่ของเจ้าลมหายใจรวยรินหลี่จิงพยายามกล่าว ลุงใหญ่ตำแหน่งนี้คนสารเลวเช่นเจ้าดูเหมือนจะไม่คู่ควรตายตายไปเถอะอีกไม่นานข้าจะทำให้วิหารเทพยุทธ์บัดซบนั่นตามพวกเจ้าไปสิ้นเสียงของหลี่ไปกระบี่ลมปราณก็พลันเจาะทะลวงสมองของผู้นำตระกูลหลี่รวดเร็วปานสายฟ้า สวบอึกไร้ซึ่งเสียงกรีดร้องออกมาหลี่จิงรวมไปถึงทุกคนในตระกูลหลี่ล้วนตายตกไม่มีใครเหลือรอดเลยสักคน